สวัสดีครับพี่น้องไปดูรายละเอียดการคว่ำบาตร โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียโดยฝีมือของยูเครน ยูเครนไม่ได้อาศัยให้ชาวโลกช่วยคว่ำบาตรรัสเซียอย่างเดียวนะยูเครนก็ลงมือคว่ำบาตรด้วยวิธีการคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียฝีมือของยูเครนเขาทำยังไงโจมตีเผาเริ่มนับตั้งแต่วันที่2สิงหาคมจนมาถึงวันที่10สิงหาคม ยูเครนจัดการคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียทั้งหมด4สถานที่รวมยอดปริมาณการ 14% ต่อมวลผลผลิตของรัสเซียตลอดปี ไปเริ่มเหตุการณ์วันที่2โจมตีโรงกลั่นน้ำมันโนโวคุยบิเซฟอยู่ใกล้ๆซามาราจุดนี้บริเวณนี้มวลผลิตตลอดปีต่อตัน 8.8 ต่อปีต่อตันคิดเป็นมูลค่า 3.1% วันที่2ปีเดียวกันโจมตีโรงกลั่นน้ำมันไลยาซานคิดปริมาณการผลิต 17.1 ต่อตันต่อปีคิดเป็นมวลรวม 6.1% จากนั้นตามไปดูวันที่7สิงหาคมโจมตีโรงกลั่นน้ำมันอาปริปสกีจุดนี้บริเวณนี้อยู่ใกล้ๆคาสโนดามวลรวมการผลิต 6.25 ต่อตันต่อปีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 2.2% วันที่10สิงหาคมเข้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันตาลาตอฟคิดเป็นมวลรวมการผลิต 7.0 ต่อตันต่อปีคิดเป็นปริมาณการ 2.5% นี่คือมวลรวมตั้งแต่วันที่2สิงหาคมจนมาถึงวันที่10ยูเครนสามารถ คว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย คิดโดยมวลรวมสถานที่โจมตีไม่ว่าจะเป็นโนโวคุยบิเซฟไลยาซานอาปริปสกีซาลาตอฟ รวมยอดทั้งหมดเป็น 14% จากรายได้ทั้งหมดของรัสเซีย ต่อปีนะปีหนึ่งของรัสเซียได้เท่าไหร่ไม่ทราบแต่มวลรวมการทำลายผลิตของรัสเซียเฉพาะวันที่2ถึงวันที่7สิงหาคมสามารถทำลายโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียได้ 14% นี่คือการคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียโดยฝีมือของยูเครนโดยการบินเข้าไปโจมตีโรงกลั่นทุกท้องที่ที่เข้าไปได้ทุกท้องที่ที่เข้าถึงยูเครนโจมตีทันทีจะว่าไปแล้วโดยรวมนะยูเครนไม่ได้ร้องขอให้ชาวโลกช่วยกันคว่ำบาตรรัสเซียอย่างเดียวยูเครนก็ลงมือคว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเหมือนกันนี่คือความสามารถของยูเครน ที่เข้าไป คว่ำบาตรโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเฉพาะวันที่2ถึงวันที่10สิงหาคมนี่สามารถทำลาย4สถานที่รวมเป็นปริมาณการ 14% คิดเป็นมวลรวมการผลิตน้ำมันของรัสเซียภายใน1ปี